วันนี้เรามีเมนูเมเปิ้ลช็อกโกแลตพุดดิ้งคีโตจากผลิตภัณฑ์ตราสีสรรยืนหนึ่งเรื่องความอร่อยมาฝากค่ะ วิธีทำ ใส่เมล็ดเจียลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำหวานเข้มข้นกลิ่นเมเปิ้ล สูตรคีโตตราสีสรรให้ความหวานได้อย่างลงตัว โดยปราศจากน้ำตาลดีต่อสุขภาพ ต่อด้วยใส่นมอัลมอนด์ โกโก้ผง คนผสมให้เข้ากัน เตรียมไว้ ใส่วิปปิงครีมลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำหวานเข้มข้นกลิ่นเมเปิ้ล สูตรคีโตตราสีสรรให้ความหวานได้อย่างลงตัว โดยปราศจากน้ำตาลดีต่อสุขภาพ ตีผสมให้เข้ากันจนขึ้นฟู เตรียมไว้ ตักส่วนผสมเมล็ดเจียลงในแก้วเสิร์ฟ เรียงสตรอเบอรี่สไลด์รอบแก้ว ตักส่วนผสมครีมใส่จนเต็ม ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่สด พร้อมเสิร์ฟแล้วละค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามความอร่อยเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook Seasunzone ชุมชนคนรักสุขภาพ ข่าวดี สีสันแจกโค้ดส่วนลด 50 บาท เมื่อช็อปที่ Facebook และ LINE แอดสีสัน ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มกราคม 2565